สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ ตอนนี้แม่น้องก้อยก็เดินทางกลับบ้านนะคะ กลับกกตูมเนาะ เอาน้องก้อยมาให้ยายเนาะ วันนี้น้องก้อยอยากมานอนกับยายเนาะ พาน้องก้อยมาบ้านควนบุญเนาะ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้านกกตูมแล้วเนาะ น้องก้อยวันนี้ก็อยู่ควนบุญเนาะ เพิ่งจะมาส่ง ทีนี้เราก็เดินทางกลับนะคะ FC เนี่ย ชมบรรยากาศไปด้วยเนาะ FC เนาะ นี่บรรยากาศบ้านนอก วิวหลักล้านนะคะ FC โอ้ ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะ นะคะ โอ้ ร้านขายของ ร้านนั้นเนาะ ของฝากจากควนบุญนะคะเนี่ย โอ้ ขับไวไม่ได้นะคะ FC เนาะ เราต้องค่อยขับกลับเนาะ <coughs> 2 อาทิตย์แล้วที่ไม่ได้มาบ้านควนบุญ วันนี้ก็มาส่งน้องก้อย เราก็กำลังจะเดินทางกลับอยู่นะคะ FC มาทำอะไร ซ่อมไฟหรือซ่อมทางเนาะ สร้างบ้าน โอ้ ดีจังเนาะ บ้านนอกเราก็ นี่ ถนนใหญ่นะคะ FC เราก็เลี้ยวไปกกตูมแล้วเนาะ โอ้ ตอนนี้แดดก็อ่อนๆ นะคะ FC บรรยากาศบ้านแม่น้องก้อย แม่น้องก้อยพูดไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าขับรถเครื่องไปด้วยนี่ ท่านผู้ชมชมวิวไปรอนะคะ FC นี่วิวสวยมากเนาะ แดดอ่อนๆ นะคะ FC นี่ ขับรถไปด้วย ขับรถชมวิวไปด้วยนะคะ FC นี่วิวข้างหน้า เห็นแต่ภูเขานะคะ FC นี่ ไม่ได้ยินเสียงแม่น้องก้อยเท่าไหร่ ก็ชมวิวไปรอเนาะ ชมวิวไปเรื่อยๆ จนถึงกกตูมเลยนะคะ FC เนี่ย ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะวันนี้เพิ่งถ่ายคลิปเนาะ FC มาถ่ายบรรยากาศเนาะ อยู่หลักร้อยหลักล้าน โอ้ยวันนี้คงเหงาหน้าดูเพราะว่าน้องก้อยมานอนกับยาย แดดอ่อนๆนะคะ มาทางนี้ก็ภูเขา นี่ ขับเร็วไม่ได้นะคะ FC เราต้องค่อยขับเนาะ ขับรถกิน บรรยากาศชมบรรยากาศไปด้วย อากาศดีมากนะคะค่ำมาแล้วก็บรรยากาศเย็นเย็น ไม่เหมือนกลางวันร้อนร้อน ตก ตอนเย็นแล้วบรรยากาศดีดี วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำเนาะพ่อน้องก้อยก็อยู่บ้านเนาะ ไม่มีงานทำวันนี้ แม่น้องก้อยก็อยู่บ้านเหมือนกัน ช่วงนี้ไม่มีใครทำงานเนาะ บรรยากาศบ้านเรา นี่นะคะ แต่ภูเขานะคะ FC เนี่ย ภูเขาบ้านเรา กว่าจะถึงบ้านกกตูมก็อีกนานนะคะ FC ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงบ้านกกอกเลย แต่ก็ใกล้จะถึงบ้านกกอกแล้วเนาะ นี่นะคะ FC โอ้ก็เริ่มหนาวแล้วเนาะลมพัดบ่อยๆ FC คงได้ยินแต่เสียงลมนะคะ FC เนาะไม่ได้ยินเสียงแม่น้องก้อยพูด เสียงดังก็ไม่ค่อยได้ยินหรอกเพราะว่ามีแต่เสียงลม FC ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ FC เนาะเนี่ย ชมภูเขา นะคะ FC ใกล้จะถึงบ้านกกอกแล้วนะคะ FC เหลืออีกประมาณ 200 เมตรก็ถึง บ้านกกอกเนาะ แม่น้องก้อยขับรถช้าๆ ไม่ได้ขับไวนะ เพราะว่ามันลมมันแรงมากนะคะ FC โอ้ แม่น้องก้อยหนาวแล้ว ขนาดยังไม่ค่ำเท่าไหร่ก็หนาวแล้วนะคะ FC ตกมายิ่งหนาว ขนาดแม่น้องก้อยขับรถช้าๆ นะคะเนี่ย ลมพัดวอยๆ เลย โอ้ย บรรยากาศน่านอนเนาะเนี่ย แดดอ่อนๆ แดดอ่อนมากนะคะ FC ถึงบ้านกกอกแล้วเนาะ ประมาณ 100 เมตรก็ถึงบ้านกกอกแล้ว แล้วก็ถึงบ้านกกตูม ใกล้จะถึงแล้วเนาะ โอ้ อีกนิดเดียว เข้ากับหมู่บ้านกกอกแล้ว นี่ค่ะ ร้านขายน้ำปั่นเนาะเนี่ย ร้านขายน้ำปั่นไทยซี โอ้ บ้านกกอกแล้วนะคะ ข้างหน้านู่นเนี่ย เลยป้ายวัดถ้ำผาแด่นนี่ก็ถึงบ้านกกอกแล้วเนาะเนี่ย ป้ายนี่นะคะ เข้าบ้านกกอกแล้วนะคะ FC คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ